สวัสดีครับก็อยู่กับผม zio GAMER นะครับผม วันนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ แค่จะมาคิดดูกับน้ำมะนาวนะผม แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร ผมก็กลับหายหายไปนานจะมาพูดคุยกับเธอพวกสาวๆต่างๆนะผม มาจะมูลอยกันก็ไปรู้กันเลยนะผม ประมาณว่าถ้าผมก็บางทีผมก็ยังจะคุยกับเธออยู่ ก็นะ เปิดเห็นหน้าเธอสุดน่ารักหน่อย แต่ว่ากับมันบอกว่าจะกลับมาทำไมก็กลับมาหาเธอเนี่ยอยู่ดีๆก็เธออาจจะไม่โกรธผมแน่นอนไปทั้งชีวิตนะ อยากให้เธออ่ะจะต้องมาคุยกับผมเป็นครั้งสุดท้ายนะผม อืม แต่ถ้าผมอ่ะ ยังจะเคยที่อยากจะโปรโมทช่องของผมอ่ะ ผมก็นี่นะ แต่สิ่งที่อยากจะชอบที่สุด แต่ผมอ่ะ แต่เคยอยู่ มันทีผมก็ ผมก็จะไว้ใจกับคนที่เอาตัวเองนะ ฟันดูผมก็น่าจะดูมุมๆหน่อยนะ ถ้าผมแล้วก็ผมก็อยากจะโปรโมทนะ แต่โปรโมทแล้วผมก็ผมก็ไม่ซ้ำเหมือนกัน ค่อยคิดดูเพราะว่าอยากให้ผมอ่ะจะโปรโมทใครมั่ง เดี๋ยวรอคิดกันต่อไปเช่นกันนะผม อ่ะ ก็ประมาณนี้ เอ้ย ประมาณนี้เช่นเคยก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ค่อยเจอคลิปต่อไป และเจอกันลาก่อน